ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 มิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับ ดับล่างนนทรี ดับล่างนนทรี ฝากมา7ฝากมาดับล่าง7ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมา อย่างเร็วทันใจด้วย ต่อมาครับ ใบนี้ครับ แนวทาง ล่างคู่ขี้ อดีตที่แล้วก็เป็นเลขขี้5ก็ผ่าน99แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเป็นเลขคู่ครับท่าน025ตัวที่02468เป็นแนวทางล่าง คู่ขี้ ต่อมา เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางล่าง7803 7803ก็ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยอดีตที่แล้วเป็น914ต่อมาครับใบนี้ครับ เป็นแนวทาง เลขของที่ ฝากมา04597 04597ก็ฝากมา5ตัว เป็นแนวทางเลขของที่ ต่อมาครับเจ้านี้ จับคู่ล่าง เจ้ากับตาลกับ อีกเจ้าหนึ่ง ใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วครับท่านผู้ชมอดีตที่แล้วก็ผ่านชุด99ผ่านชุด99 แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วตัวอะไร27 28 29 20 21 24 27 28 29 20 21 24ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทางมาต่อการใบนี้เลย ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วรวมตัวชุดล่าง อดีตที่แล้วก็ฝากมา12ชุด เจ้าหนูน้ำแล้วก็อีกเจ้าหนึ่ง แนวทางหน่วยล่าง จับคู่ก็ผ่าน 9999 ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 8 7 9 7 2 7 8 0 9 0 2 0 8 1 9 1 2 1 8 4 9 4 2 4แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา9คู่ แนวทาง2ตัวล่าง ต่อมาใบนี้ครับ หวยศาสตร์ ฝากมา065 065ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับใบนี้นางฟ้าฝากมาแนวทางดับล่าง ฝากมาดับ3ฝากมาดับ3ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ขอบคุณมากเลย เจ้านี้ครับหญิง ฝากมาแนวทางดับล่าง ตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับ2ดับ2 1ตัว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางดับล่างอีกหนึ่งแนวทาง เจ้านี้ก็ฝากมาดับ6ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ5ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ6 1ตัว เป็นแนวทางดับล่าง ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาครับ เจ้านี้เอ้ย เจ้านี้ครับนะ ฝากมาแนวทาง หน่วยบน2ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา90 90ฝากมา2ตัว ต่อมาเจ้านี้จับคู่2ตัวบน เจ้านี้ฝากมาเด่นที่913แล้วก็ฝากมาชุด96 16 36 96 16 36ก็ฝากมา3ชุด เป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้เอ้ยก็ฝากมา คู่2ตัวล่าง ใบนี้ก็ฝากมา2ฟาง790แล้วก็793ชน79จับเข้าชุด8787ก็ฝากมาคู่เดียว87ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทางต่อมาครับใบนี้ เป็นแนวทางของ chokth ฝากมาแนวทาง10หน่วยบน ฝากมาเด่นที่0 1 2 3แล้วก็4 5 6 7ไม่ ชูนจับคู่06 16 26 36เน้น ก็ฝากมาเน้น4ชุดเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้อ.สมาร์ทฝากมาแนวทาง2ตัวล่าง เจ้านี้ก็ฝากมาโรค5และก็ฝากมาคู่50 54 58 59 50 54 58 59 4 ชุด ฝากมา 4 ชุดเป็นแนวทาง ต่อมาครับ แนวทาง2ตัวบนของอ.สมาร์ท ฝากมาลูก 6 1 ตัว และก็60 63 64 60 63 64 69 ก็ฝากมาชุด2ตัวบน5ชุด ลูก 6 ตัวเดียวก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม